สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ คลิปนี้ก็มาดูอีกหนึ่งสีสันนะครับ ความน่าประทับใจของนักตบสาวไทย ในแมตช์แรกนะครับ นัดเปิดสนาม VNL บอกเลยว่าเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆตุรกีนะครับ มีการส่งเสียงทักทายสาวไทยนะครับ เพื่อขอถ่ายภาพหลังจากจบเกม เป็นภาพที่บ่งบอกได้เลยนะครับว่าสาวไทยเราต่างเป็นที่สนใจของแฟนๆตุรกีครับ น่าชื่นใจจริงๆครับ อย่างเพียวบิมไปลีกตุรกี ก็น่าจะทำให้ฐานแฟนคลับนะครับของตุรกีที่มีต่อสาวไทยนะครับ เพิ่มมากขึ้นด้วย มาดูกันเลยครับ
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness.